สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาที่กรมพัฒนาที่ดิน มาเพื่อที่จะส่งตัวอย่างดินแล้วก็ตัวอย่างน้ำ เราก็เก็บตัวอย่างมาอย่างละ2จุด ส่งน้ำ2แปลง ดิน2แปลง ปรากฏว่า2อาทิตย์ผ่านไป เราก็ได้รับอีเมลมาจากสำนักวิทยาศาสตร์เพื่อการพัฒนาที่ดิน บอกว่าผลได้แล้ว แล้วก็ กดเข้าไปเลย พอเข้ามาถึงเราก็ต้องเข้าระบบก่อน คือกรอกอีเมลแล้วก็ password เนาะ ตอนแรกเขาบอกเราว่าน่าจะใช้เวลาประมาณ2เดือนในการวิเคราะห์ แต่เขาน่าจะหมายถึงดินนะเนาะที่ใช้เวลาวิเคราะห์นาน เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าดินเนี่ยมันจะต้องไปอบแห้ง แล้วก็แยกกรองส่วนแล้วก็ไปวิเคราะห์ ทีนี้เราดินเนี่ย จากหน้านี้มันยังไม่ได้เนาะ แต่ว่าน้ำมาได้แล้ว ตรงช่องผลการวิเคราะห์เราก็เลยกดเข้าไปดูเลย ทีนี้เราก็กดแบบปริ้นเพราะว่าจะได้เห็นใหญ่ๆ ตัวอย่างที่เราส่งน้ำเนี่ยมันมี2ตัวอย่าง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเอ๊ะตัวอย่างที่เขาวิเคราะห์เนี่ย มันเป็นอันไหนกันแน่ มันก็จะมีตรงคำว่ารายละเอียดตัวอย่าง อันเนี้ยเขาเขียนว่าแปลงขวา เขาเขียนว่าแปลงชวาเนาะเขาพิมพ์ผิด <laughs> จริงๆก็คือแปลงขวา ซึ่งอันเนี้ยเจ้าหน้าที่บอกให้เราโน้ตเอาไว้ เวลาผลมาเราจะได้ไม่งง ซึ่งมันก็จริงอย่างที่เขาบอกว่าเราพอเราโน้ตไว้เราก็นึกออกว่าอ๋อ ว่าน้ำเนี่ยเราเก็บจากแปลงด้านขวานะ น้ำอีกอันนึงเราเก็บจากแปลงด้านซ้าย โอเค ทีนี้วันที่รับตัวอย่างก็คือวันที่8กันยา ส่วนวันที่รายงานผลคือวันที่24กันยา โดยรวมก็แค่ประมาณ2อาทิตย์เอง ก็แปลว่าผลก็มาเร็วพอสมควรเลย งั้นเราเลื่อนไปดูผลการวิเคราะห์เลยดีกว่า ต้องบอกก่อนว่าตอนเราได้ผลการวิเคราะห์มาเนี่ย เราก็อึ้ง งงๆอยู่ คือจริงๆมันเป็นครั้งแรกที่เราส่งตรวจนะ เพราะเราก็เพิ่งจะเริ่มมาทำเกษตรอย่างจริงจัง เราก็อยากรู้ว่า เอ๊ะ น้ำเราเป็นยังไง ดินเราเป็นยังไง เราจะได้แก้ไขถูก แต่ทีนี้ผลที่ได้มาเนี่ย มันเป็นตัวเลข มันเป็นแบบนักวิทยาศาสตร์ ที่จะต้องอ่านแล้วก็เข้าใจอะเนาะ แอบคิดว่า น่าจะทำให้เหมือนเวลาเราไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลอะ สมมุติว่าเราตรวจความดันเลือดได้ประมาณ 90 แล้วในผลตรวจอะเขาก็จะมีว่าค่าปกติอะคือเท่าไหร่ เขาจะโน้ตเอาไว้ข้างๆเลย อย่างเช่น อันนี้สมมุตินะ เขาอาจจะโน้ตว่า ค่าความดันปกติคือ 80 ถึง 120 เราก็จะรู้ว่า อ๋อ 90 ของเราเนี่ยปกติ แต่อันเนี้ยมันไม่มีบอกอะไรเลย มันทำให้ ตัวเราเองก็งง เราก็คิดว่าเกษตรกรหลายคนถ้าทำการวิเคราะห์อะ ครั้งแรกอะเนอะ คงจะงงน่าดูเหมือนกันว่าผลพวกนี้เราเอาไปทำอะไรได้เนี่ย เราก็เลยจัดการ โทรหาที่หน่วยวิเคราะห์ดินวิเคราะห์น้ำเลย แต่ก็คือเจ้าหน้าที่เขาก็ดีมาก เพราะว่าเขาก็รับแล้วก็ ยินดีให้คำตอบที่เราถามหมด เราก็จะมาแชร์ข้อมูลที่เราได้มาให้เพื่อนพี่น้องฟังแล้วกันเนาะ ก็อย่างแรก เรื่องปริมาณความเป็นกรดเป็นด่าง คือค่า pH ของน้ำ ของเราเนี่ยได้ 6.2 ซึ่งเราก็ถามทางเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าค่าปกติอ่ะมันก็อยู่ที่ประมาณ 6 ถึง 8.5 แปลว่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำเราเนี่ยปกติดีอยู่ แต่อาจจะค่อนไปทางกรดหน่อยๆ คือ 6.2 ซึ่งจากที่ศึกษามาพืชเนี่ยก็ชอบความเป็นกรดหน่อยๆอยู่แล้ว โดยค่าประมาณ 6.5 เขาก็วิเคราะห์กันว่าเหมาะสมกับพืชอะไรเงี้ย งั้นก็แปลว่าน้ำตรงแปลงเนี้ยค่อนข้างจะโอเคเลย ซึ่งจริงๆมันก็เป็นน้ำที่เราได้จากน้ำฝนล้วน เราก็ไปดูต่อที่อันที่2 ค่าการนำไฟฟ้า เขาวงเล็บว่า EC ไอตัวเลขเนี้ยมันบอกอะไรกับเรา เราก็ถามเขา เขาบอกว่ามันบอกเรื่องความเค็ม ว่าน้ำเราอะเค็มไหม ค่าความเค็มที่อยู่ในโซนปกติก็คือ 0 ถึง 3 ของเราอยู่ที่ 0.18 ก็แปลว่าไม่เค็มเลย แปลว่าปกติมาก ทีนี้เราไปลองค้นข้อมูลดู แล้วก็เจอตารางนี้ขึ้นมา เหมือนระดับความเค็มอะเนาะ ที่มีผลต่อพืช ในนี้เขาก็บอกว่า 0 ถึง 2 อะ เรียกว่าไม่เค็มเลย ไม่กระทบอะไรต่อพืชเลย แต่ถ้าเริ่ม 2 ถึง 4 จะเรียกว่าเริ่มเค็มละ แต่ก็จะกระทบต่อพืชในวงไม่กว้างมาก พืชส่วนใหญ่ยังทนได้ 4 ถึง 8 นี่คือเค็มปานกลาง 8 ถึง 15 เค็มมาก มากกว่า 15 คือเค็มจัด อย่างน้ำทะเลเนี่ย เขาบอกว่าค่า EC เนี่ยมีถึง 54 ขึ้นไปเลยนะ เรียกว่าแบบเข้มข้นมาก เค็มมาก อะไรเงี้ย ถ้าใครมีถึงขั้นนั้นก็ต้องปลูกพืชที่อยู่ริมทะเลเท่านั้นเนาะ ทีนี้มาที่ข้อ 3 ค่าโพแทสเซียม ของเราอยู่ที่ 4.6 ซึ่งค่าปกติที่เราถามเจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่ามันจะอยู่ที่ 0 ถึง 2 แปลว่านี่ของเรามีเยอะพอสมควรเลย เราก็เลยถามเขาว่าแล้วโพแทสเซียมในน้ำมีเยอะแล้วมีผลอะไรบ้าง ตอนแรกเขาบอกมันไม่ได้เรียกว่าเยอะมากอะแต่ว่าการที่มีเกินระดับมาตรฐานเนี่ยก็จะส่งผลเสียอยู่บ้าง อย่างเช่นจะเกิดตะไคร่น้ำเร็วขึ้น แล้วกับคนที่เขาเลี้ยงปลาเลี้ยงกุ้งอย่างเงี้ย ก็อาจจะทำให้ต้องล้างบ่อบ่อยๆ หรือถ้าเราปล่อยให้ตะไคร่น้ำขึ้นจนคลุมอ่ะ แดดก็จะส่องไม่ถึง ทำให้ปลาหรือกุ้งหรือสัตว์น้ำที่เราเลี้ยงก็ตายอะไรเงี้ย ซึ่งก็เป็นความรู้ใหม่ที่ได้มานะ ว่าถ้าโพแทสเซียมในน้ำเยอะเนี่ยก็ไม่ดีเหมือนกัน แต่ว่าเราเอาไปลดพืชผักเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่มีปัญหาเลย ดีซะด้วยมีโพแทสเซียมอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็ไม่ได้เรียกว่าเยอะอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่าโพแทสเซียมอ่ะ อย่างน้อยถ้าเป็นในดินอ่ะก็ต้องมีไม่น้อยกว่า 30 แต่ว่าอันนี้มีอยู่แค่ 4 เอง ก็เรียกว่ามีอยู่นิดๆหน่อยๆในน้ำให้พอรู้สึกใจชื้นว่ามีธาตุอาหาร ส่วนต่อมาค่าฟอสเฟตในน้ำนะคะ ของเราก็อยู่ที่ 0.139 ค่าปกติที่เจ้าหน้าที่บอกคือ 0 ถึง 3 แปลว่าของเราก็อยู่ในค่าที่ปกติ ซึ่งเขาก็บอกว่าฟอสเฟตกับ โพแทสเซียมก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันแหละ ถ้ามีเยอะก็อาจจะ พวกแพลงก์ตอนพวกพืชน้ำก็จะ ขยายตัวได้เร็ว คือ มีประมาณนึงแหล่งน้ำก็จะอุดมสมบูรณ์ เพราะว่ามี สิ่งมีชีวิตที่แลกเปลี่ยนอากาศกับน้ำกัน แต่ว่ามีเยอะเกินไปก็ทำให้น้ำเสื่อมโทรม ก็เหมือนกับโพแทสเซียมนั่นแหละค่ะ ก็โดยรวมเราก็มาอ่านวิเคราะห์ผลให้ดูประมาณนี้แล้วกันเนาะ อันนี้ก็คือใบที่เราได้มาจริงๆมี2แปลง แต่อีกแปลงหนึ่งไม่ต้องดูหรอกมันคล้ายๆกัน เอาเป็นว่าถ้าเกิดวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับใครได้บ้างก็กดไลค์กด Subscribe กันได้นะคะ คลิปหน้าเราจะมาเอาผลวิเคราะห์ดินให้ดูกันนะคะ ขอบคุณค่ะ